กันไก่
สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพื้นเมืองเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูกลั่นไก่สูตรบ่าวมาดครับผม มาเร็วเร็วเร็วพี่ มาน้องใบเตย สวัสดีครับตัว สวัสดีค่ะตัว เอ้า ก็ได้ปืนบอกยาวเดี๋ยววะ เว้ย มามามา ใช้พ่อเบิ่งกระดับปืนก็ได้บอกงามเลยวะ เอาเข้าไปรีในตู้แล้ว <laughs> เว้ย ออกมา มาพ่อเบิ่งปืนนะพ่อ เบิ่งพ่อสิห่างให้มา มา ไอ้พ่อจ๋าสิห่างให้ โว้ย มึงเนี่ยครับ ได้ปืนทหารของน้องใบเตยได้นี่ นั่นมีพ่อห่างให้ เอาห่างแล้ว ไปยิงพ่อมัดไป ยิงพ่อมัดเลย เดี๋ยว นั่นละ
มีลูกบ่
มีอยู่ตัว
เว้ย
ยิงบ่ถืกก็ซื้อเด้น
เว้ย ตาบอดเด้
ว้าว เอายิงไง เออ นั่นละ
ตาบอดตาหยัง
นี่ครับ เบิ่งสูตรบ่าวมาดครับ
กันไก่ครับ กันไก่
ครับ
สูตรกันไก่ ไม่มากมันก็เศร้าเสียบเด้อ
บ่ เป็นหยังล่ะ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อไก่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพ่อถ่ายแป๊บนึง
อย่ากวนสิ
นี่ครับ เนื้อไก่ เนื้อไก่เด้อครับ บ่แม่นเนื้ออย่างอื่นครับ
เนื้อไก่ครับ เอาแต่เนื้อ บ่ได้กระดูก
เด็ก
บ่เสียบ
สุดล้วนๆเลยครับ เนื้องามดีขนาด
ปรุง ปรุง
ใจไหมพ่อเฮ็ดให้ สวัสดีค่ะตัว สวัสดีค่ะ ไป ยิงพ่อมัดเลย ไป ตึม นั่นละ เอาลูกใส่บ่เฮา พ่อว่าเอาลูกใส่เนาะ เออ อย่าเฝ้าลั่นไหมล่ะ เอา นี่ครับ โว้ย มันยิงหนูแถวบาดที่นี่
อย่ากวน เบิ่งดิเฮ็ดอันนี้สู้กินนี่
กวน
เฮ็ดจังซี่วะ
เบิ่งเดี๋ยวนี้เนาะ ลาถือปืนมึงแน่ ย่านบ่วาง
แล้วเบิ่งดู เบิ่งเฮ็ดอีหยังนี่
อีต้องขี่วนอยู่บ้าน
ตาลครับ น้ำตาล
ครับ ใส่น้ำตาลนะครับ แม่นผงชูรสนะครับ
เพียผงชูรส
นี่แหละครับ
แซ่บหลายเด้
มื้อนี้ต้อง
ใส่หลายปวดขาเลยกิน
เพิ่นว่าดูดนิ้วฮอดมื้ออื่นเช้าครับ กินมื้อนี้ดูดนิ้วฮอดมื้ออื่นเช้า นี่ครับ
อื่นเช้ายังพ่นเท่าแซ่บเด้ นอนตื่นขึ้นมื้อใหม่ยังพ่นเท่าแซ่บอยู่
เออ
งานนี้ต้องลอง ต้องมาลอง
ครับ นี่ครับ มี
เดี๋ยวจะว่า
พริกไทยป่นครับผม นี่ ขาดบ่ได้ก็คือ หอยนางรม ซอสหอยนางรม ทำมากากน้ำตาลแล้วครับ ทำจากกากน้ำตาล
เดี๋ยวมือคนเอาเลยเด้ที่นี่
เอาเลยครับ เอาเลย
เอา
เอา เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้ซะหน่อย เฮ้ย ผู้สาวไหนมาเล่นปืนปะ เอ้า นี่ครับ บักม่วงสุก ช่วงนี้บักม่วงสุกเลย
ตัวไทยบอกกันไกลไทยม่วงสุกบ้านนี่ครับม่วงสุกคนนั้นเอ้าเปลี่ยนไปยังไง
<laughs> โอ้ก็ ให้เบิ่งหลายร้านโอ้นี่ครับ
บ่แย่ให้มันแดงความรส
ช่วงนี้ฝนตกครับพายุเข้า
โอ้ยมันบ่อันนั้นปานใดวะ
โอ้โห มันจะแซ่บเกินไปแล้วนั่นน่ะ
ว่ารู้สึกว่าสัมผัสได้นะสัมผัสที่แปดได้ว่า
บ่
อาจจะ เข้มบอด้วยดิหวานๆเผ็ดๆจักหน่อยจังแซ่บ
นี่ครับ ปรุงซะก่อนครับปรุงลงซะก่อนยังใส่หม้อครับ
ครบสูตรแล้วที่นี่ คั่นผมมัน มือเลยเด้ที่นี่
โอ้ยคั่นมือเลยก็ได้สองมือเลย
มือแล้วเนาะมันบ่ได้เข้ากันเด้บ่มือ
ไม่เข้ากันเด้ นั่นล่ะครับผม
เดี๋ยวนี้เขาครับ
นี่ครับ ไก่ตัวใหญ่เติบครับประมาณ3 โลครับ
ตะไคร้ก็ใส่เบิดแล้ว ใส่กะเพราก็เต็มที่อยู่ดอกคือ ใส่หลายเกินหลายทางงามนี่ใบกะ
เอาเดี๋ยว
ใบกะเพรางามมันออกมาใส่หลายดิ บ่แม่นได้ขิวดิหลายหลายหลายก็เลย
ตกก็ตกก็ตกอหย่าง
เผ็ดๆจักหน่อย
แม่นล่ะครับ
เออ มันกันนะคือแค่ครับเดี๋ยวพูด เฮ้ยเอาไว้สวนสัตว์บ่ดีบ่วะ
ครับมาเด้อไผสิมาซิมฝีมือบ่าวมาดครับมื้อนี้กันไก่
ต้องห่วงดอก ได้ลงมือทำ
ได้ลงสองมือปานนี้
ถ้าได้ลงมือ
บ่แซ่บบ่มีครับมื้อนี้
ถ้าได้ลงมือทำบ่ต้องพูดถึง
บ่ เป็นเบิดอยู่เด้ครับทีมงาน ค่าหยังล่ะฮึ <laughs> เว้ย
หยังวะ เพิ่นนี่
เข้ากันแล้วบ่นี่
เอาเลยเอาเลย
บ่
เอาไว้สักครู่ เดี๋ยวซึมซับของมากัน แล้วค่อยเอาใส่หม้อ
ครับ โอ้โหหน้าตาน่าจะได้ดีครับ คือน้ำลายแล้วครับหอมห่วยๆแล้ว โอ้ย อะไรแบบมาห้องเสียงหลังใช่ปะเอาไปรีแล้วครับ รีแล้วแอบเบิ่งก็นะผู้ใดแบบไปห้องอีบรีอยู่หันปะ อี เฮ้ยพูดแล้วครับเล่นปืนเด้ <laughs> ลูกสาว บ่าวไปเลย นี่ครับ นี่ครับใบตะไคร้ลงก่อนครับ ห้องไว้เหมือนติดก้นหม้อได้ครับ ใบอะไรนะ
โอ้ย เอาลูกปืนใส่แล้วเนาะ
เอาลงเลยนั่นละกลางมันนั่นละ
เออลงอยู่ลงอยู่
บอก จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดให้ ระวังไปด้วยครับบัดที่นี้ น้องใบเตยได้ถือปืนแล้ว
เอาลูกปืนใส่น้ำหอมแม่ยังไม่ยิ่งตากันเหมือน
ว้า
เขายังบ่เอาอีกเด้
ว้า
เมียยังบ่มีอยู่แล้วละของที่นี่ตากระบอด
ได้เรียบร้อยแล้ว ฝนตกเลยครับช่วงนี้เนี่ยฟ้าห้องบึ้มๆอยู่
อะไรอีก
นี่ครับตรงห้อง
เหรอเป็นหยังบ่ยากแท้
ก้นหม้อสิครับ
โอ้โอ้โอ้
ห้องบ่ให้มันติดหม้อครับ บ่ให้ติดก้นหม้อ นี่แหละครับ
พร้อมไปอยู่ใส่
พร้อมแล้วครับ
โอ้ย เทบุญโหลดเพื่อ
เทโรด
เดี๋ยวมันจะ7จะ8
โอ้ยอย่าไปแง่ใส่หูพ่อไว้ล่ะ โอ
โอ้้
ย
ยไงดิ เสียงดังครับ มีใครหลังของตัวนี้ เป็นไงครับวะ
โอ้ย
ครับฉันเอาแต่เนื้อ กระดูกไม่ต้อง
เออ
กินบ่ได้อยู่แล้วกระดูกออกมาหยังเฮ้ย บาดตัวเนื้อมันนี่
ครับเอาแต่เนื้อร่วนๆเลยครับนี่ กับเครื่องในนิดนึง
เอา
เดี๋ยว
ชิมบ่
เดี๋ยวมันชุบกันยังชิมนั่นแหละ นี่นะครับ แล้วก็ไปเอาหม้อนี้แหละ ล่าง นี่นะครับเดี๋ยว ซ้ำเลยนะครับ นี่ครับปิด
เดี๋ยวล้างออกก่อน
ครับ เดี๋ยวครับตามไปครับผม ฮึบ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เอาแต่เนื้อร่วนๆเลยครับ เอาล่ะใช่ล่ะ ปึ๊บ นี่ครับผม เดี๋ยวตั้ง หม้อให้ได้องศาครับ บ่เกิน20 นาทีครับ ได้กินแท้
อย่าวนพ่ออย่าวนพ่อลูก
นี่ครับ เร่งไฟนิดนึง แต่ว่าต้องเร่งแห้งให้มันลุกเพราะว่า อุ่นๆก่อนครับ โอ้ยอายขึ้นแล้วตัวนี้ เดี๋ยวครับ ใส่น้ำไม่เยอะเลยก็ได้มันจะได้ติด
บ่รั่วบ่สิฮะ
เอาลงรวด ยังว่าเอาน้ำมาใส่อีก มันจังหนักให้มันหนักนะ
เออมัน
หนักปิด
บทบาท
นี่นะครับ มักดีๆแล้ว น้ำมาใส่เลย ไอ้ดีจะมาใหม่หมอคือบ่ให้มันรั่วออกข้างนอกครับ
หลานเฮ็ดให้หลาน
เดี๋ยวอีพ่อเฮ็ดให้อยู่ มันคือมีซ้ำแม่นซ้ำอันนี้อยู่ว่าเหมือนเฮ็ด
อ๋อคนละอันบ่วะ
มันอยากรั่วหลายเด่น
อันนี้ไม่ใช่วะ
เอาอันใหม่แน่อันบ่บุบ นี่แหละครับ เฮ็ดบ่ต้องไฟแห้งครับผมไฟเพราะเนี่ย อ่อนๆ
ว่าผมห้องเนาะ
นี่ครับผม น้ำมันเทิงเดือดอะไรครับ ประมาณ 7-8 นาทีแล้วครับผม
ลงอีกไปแล้ว
บ่ไปไกลคุยไปรอหน้าคุยนี่
นะ
นี่ครับบรรยากาศ รอกินกันไก่ครับผม ต้องเอาเดือบไปจักหน่อยครับ บรรยากาศฝนตกพอดีครับบรรยากาศดีๆครับผม ฟังเสียงฝนออกครับ
ตามรักแล้วต้องมาทิมพร้อมเด้อเมนูนี่
โอ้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 
ว่าแซ่บเลยเขียนได้กว่าเอามาปิ้งกินนี่ปลาย่างเดียวก็แซ่บ ลาปลาย่างเดียว
เอา ผู้ใดนี่ น้องใบเตยตัวนี้ เอาพี่พี่พี่อ่ะเด็กๆไอ้พอเร็ว
เปิดกล้องนะหันหน้านี้ปั๊บ เออนั่น
โอ้ยไปเอาเสียมาน้องไปเอาเสียมา
กระดาษพี่แกจับไปสวนสัตว์ดุสิตกันนะ
พอเลยไปเอาเสียแล้ววันที่นี่
นั่นนั่นพ่อบาเล่เดี๋ยวเสียแล้ว
ไปสวนสัตว์ดุสิต ว่าตึงนี้ง่ายเลยที่
เนี่ยแล้ว
มาเด็กๆเลยพอเร็ว
อย่าใส่อาวุธสงครามบอกอย่าใส่ตีนอย่ายัง
ไอ้พ่อเลยไปเอาเสีย
โอ้ยไปขี้ดื้อแล้วนะ เขาบอกเขากินเขา โอ้ยอยากอายกล้องครับผม
ขากล้องมาในขากล้องก็เลยไม่จับของพี่
ขากล้องตำรวจเหรอครับ
โอ้ยยากลำบากเลย
ทุกยากเลยเพื่อทุกอย่างเลยครับช่วงนี้ นะครับฟังเสียงฝนตกครับผม
ได้ครบมึง
โอ้ยออกทุ่งครับล่ากบล่าเขียด
เอาไปไหนเอาไปได้
โอ้ไปน้ำเขาก็ได้หรอก
แตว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 
มันไปมองนี่นะก็ไปมองนั่นไปเที่ยวมา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะกูจอดไปเดี๋ยวกูย่างเนาะย่างกลับมาบ่มี
พ่อผมอุ้มแล้วป่าที่ดีพ่อผมอุ้มแล้วไงล่ะ ไงล่ะครับไงเดียว
แต่บ่มีว่าอยู่หน้าวะ
เอาลง
ให้ได้ให้ผู้ใดไถไหมมีบ่
ครับ
ทันทีไปใกล้ไปใกล้แล้วหน้าไม่พูด
เออฟังเสียงฝน นี่ครับเดี๋ยวจะท้ายน้ำอีกเทียนนึงครับผมน้ำเดือดแล้วครับเพิ่ม
เหยียนม่วงมันตกเลย
นี่ครับ เปลี่ยนน้ำกันครับบัดที่นี่
มันร้อนอย่างนี้ อุ้ยคือจังครับกูพูดดีว่าต้องเปลี่ยนดอก
เดี๋ยวให้เบิ่งภายในก่อนครับเดี๋ยว
ภายในอย่างภายในส่งขวานถึงภายในหมอ
น้ำหอมเทน้ำทิมเทน้ำทิม
เทน้ำทิมก็ได้ โอ้เนี่ยครับ
สุกล่ะ
บ่ได้ใส่น้ำที่มีน้ำไหลตัว
ลุกพูดแล้ว
เอาไปยังว่าไม่ต้องใส่น้ำสุด
เทน้ำ
เททิมเททิมเลย เททิมเลยเอาใส่ไหม
ใช่ไหมจะใส่ไหล
บ่ได้ต้มนี่แหละน้ำนี่อะไร
นี่ครับ
พอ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 
น้ำไม่ได้ต้ม
น้ำแบบไม่ได้ใส่น้ำแต่ว่ามันจะมีน้ำมาเองครับน้ำไก่ข้างใน
อันนี้น้ำต้ม
นี่ครับท้ายน้ำสองครับผมมาที่หนึ่ง รออีกประมาณ5 นาทีครับ
เดี๋ยวตำแจ่วมาจำแน่นอน
ผู้นึงก็ถือทัพพี
นี่ครับผมโอ้สิเศร้าหางเลยระบาดที่นี่สิเศร้าเอาตับไปตำแจ่วครับ
เห็นเห็นเห็นแล้ว
เดี๋ยวเบิ่ง20ออกจากบาทกัน
นั่นแม่
บ่เศร้าดอก
นั่นแม่
อยู่ไหน
นี่นี่นี่
นี่เด็ดตับ
เฮ็ดตอนใหญ่อยู่เด้อล่ะตับเลยไม่ใช่ว่า
นี่ นี่แม่
ใจ
แม่นอยู่
โอ้ย เอา
มันต้องซาวขึ้นมาเบิ่งเบิด มันต้องซาว 20ครับผม โอ้ยมันสิหางเลยระบาด
โอ้ย
เอาผมตอนนั้นสุกพุ่นละจังตำก็ได้มันบ่เห็นดอก
นี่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 
บ่เห็นดอกเอาไว้
บ่เห็นดอกเดี๋ยวเอา
ตำไปดอกแจ่วบ่ยากดอก
นี่ครับมันสิมีน้ำมาเองครับ
บ่แล้วตำใส่ตับมันแซ่บเด้
งาน
เออจังตำครับ
สูตรผมบ่ได้ใส่น้ำนะครับแต่ว่าน้ำ
ที่ออกช่องยังไปตำยัง
น้ำมันเครื่องปรุงน้ำไก่เนี่ยอันสิออกมาเอง
แจ่วแล้ว
เออบ่เบิดบ่เบิด
สิเฮ็ดจบเปียอยู่ก็จัง
นี่ครับมาซิมมึงเด้อครับสูตรบ่าวมาดมื้อนี้สุดยอดมาก
คือเรื่องมื้อเช้ามาคนเช้าเสียบอยู่ถามหาโอ้ว่ามันฝันว่าโอ้ยยังกินกันไก่อยู่บ่อยู่นี่พูดแล้ว
เบ้อนี่ครับพายุเข้าครับผมช่วงนี้รายการอยู่
พายุฝนเป็นบ้าพายุเข้าของนี่พายุเข้าอยู่เพิ่งเรา
บ่ครับสุกแล้วครับมาที่นี่
เอามาเอามา
นี่ครับ สูตรบ่ได้ใส่น้ำเด้อครับแต่ว่าน้ำมันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปตำแจ่วกันครับตำแจ่วตับครับผมมาที่นี่
โอ้ยหน่อยโพดครับ
กับกรรไกรครับผมกับกรรไกรบ่าวพุ่มสิเป็นเฮ็ดแจ่วครับผม
เดี๋ยวหาครกก่อน
บ่
หาครกหาหยัง
หาครกก่อนใช่ไหม
เรื่องผมม่วงเข้าไป
ครกก็ใส่ว่าบ่มีครก
นั่นแป๊บซี่อยู่หั่น
แป๊บซี่อยู่ใต้นั่นละโอ้นี่ครับผมมาเจอมือนี่ครับมือซอยแห่งกาฬสินธุ์กันครับผมมันมีแต่บ่าวปีดิเฮ้ยเฮ้ย
ได้เลย
นะครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะจำให้เอาลงไปให้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไม่ถึงบนก็ได้ไม่สวย
กระปุกไม่ถ้วยนะครับ
นี่ครับ
นี่ก็ตับยังหยาบ
นี่ครับ
ก็ตับยังหยาบ
ใส่มะนาวไหม
มันสุกโพดตัวนั้นแหลกบ่ดอก
โคกกะน้อยอันสากกะน้อยอีหลี
ก็เอาเขาจะคล้องตำรวจ
ขยี้ขยี้ไปเลยไปเลยเน้นเน้นลงไปเอ
เออนั่นล่ะว่ามันรู้สึกว่ามันจะแข็งแรงเสียเหลือโอ้มันจะอ่อนแรงเสียเหลือเกินที่
เลียดมันบ่ใส่เนาะมันบ่มีเลียดเนาะมีเลียดตำเลียดใส่ก็ได้
ครับต
ตำงั้นมัน
ำตำแจ่วตับครับผม เดี๋ยวครับ
เอาแม่ละอิ่มละ
<laughs> รู้สึกว่ามันจะเด้งไปเด้งมาอยู่นะครับเนี่ยตับเนี่ย
ต้องเอาเป็นต้นพ่วงเลยแม่
เดี๋ยว
ตับ บีก็ไม่ต้องออก
แมนแมนอีหลีมันจะพอดีครับ
ตำเกี๊ยวตับ ต้องเอาเป็นพ่วงตับบีมันไม่ต้องออกเลย
โอ้ยมันสุกเกินตัวนี่ มันไม่นิ่มเลยมันแข็งเกินแล้วเนี่ย นี่ครับ ตำตับให้ละเอียดก่อนครับ
โอ้ฟงออกก้อนมันไงนึง
โอ้ไม่เป็นไรฮะ
โอ้ยเอามาใส่ดิ
บอกผมจะกินเลย
โอ้
<laughs>
ผมเรา
จริงเลย
ความต่ำมันเด้งออกนอกมันแข็งเนอะมันสุกเกินแล้ว
สุกรู้แต่ว่า เนื้อนั่นเราเปื่อยเลย
นี่แหละ
สำหรับไก่
สิ่งที่ผ่านไฟเนาะ
หมูนี่ครับนี่ ใบหูท้อครับพร้อมครับ
เอาน้ำมันมาไปตักน้ำมันมาจักหน่อยก็ได้
โอ้ยอยู่ในรถหลุดน้ำมัน
นั่นไหม
บอสยังเอาทุนก็ได้เอาถึงเลย
น้ำมัน น้ำเครื่องมันมา
บอกว่าน้ำมัน
นะครับ
โอ๊ยมันขึ้นไหลครับพี่เดี๋ยว
โอ้ยว่าเป็นยัง
เดี๋ยว
ใส่เลย
เอาเลย
เอาเลยเลยนี่
ขอเนี่ย
เอาไปใส่ไหนอ่ะ
ขอแต่งสีสันแน่
บอก แสดงว่ามาจากเชฟญี่ปุ่นก็นี่
โอ้ยเอาไปของเน่าถือว่า
บ่ละมาจากเมือง ไทยนี่ล่ะ
นี่ครับใส่พริกป่นบาดที่นี่ตับละเอียดนะครับผักก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนี่ผมพอจำต้องเห็ดจักหน่อย
จ้า
พอ
ที่จริงผมบ่ค่อยกินไก่เด้อครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้ต้องกินครับผม <coughs> นะครับน้ำปลา ต้องตาหน่อไม้นะครับ ตาหน่อไม้นะครับ เอายัง
เอานั่นก็ได้ใช่ไหม
ผงชูรสฮะ บ้า ผงชูรสมาห่อใหญ่แต่ ใส่เบิดนี่สิบ่แซ่บเพราะปัดได้ยังวะ
บ่หลาใส่หลายมันก็บ่แซ่บเลย
บ่ ไม่ใหญ่ครับ นาววะ
ใส่หลายใส่หลายเด้อ พอละ จับเดี๋ยวน้ำมาใส่
ไป โอเค ไปครับผม มาเด้อครับกิน
เอาเข้าไปตักต่อ
กันไก่หนึ่งไก่น้ำกันครับกับทีมงานบ่าวไทยบ้าน
เอาน้ำมันไหม
ใส่นั่นแหละนี่แหละ จางเข้าไปอย่างนั้นที่นี่
นี่ครับสูตรบ่าวมาร์ทครับมื้อนี้ โอ้ก็เป็นสีแหล่ๆจังซี่เนาะ
ก็ใส่ก้อยหลาย มันตกมันได้แหละฝ่า
บ่เน้นคือเขาปานใด
บ่
แหละ
ฟ้าแหล่อองตองครับผมนี่ครับ
ทางคนที่นี่ครับ
ล้างตักน้ำมัน สุปน้ำเข้มข้นใส่แล้วครับประเทศนี้
เฮ้ยเราต้องน้ำเพิ่มไปกินป่ะ
โกงน้ำอยู่ไปวัดบืน ไปเสด็จพ่อมื้ออื่นวันพระพรุ่งนี้
เฮ้ยน้องนงเขาไปเอิ้นนั่น อ้ายไปเล่มากินข้าวแม่
ก็ไปครับไปอีแตนอยู่
เอ้ยบาทอีหยังคุณแม่ที่ลงวัดมื้ออื่นเดี๋ยวต้องไปวัด
บ่
เอาติ๊บเขาไป
ไปครับผม มาเด้อครับ บัดทีนี้
เอาติ๊บเขากูมา
โอ้ย บัดทีเดียวว่างไปเสร็จว่ามือยาวๆเลยครับ
ติ๊บเขากูมาทางพี่เตี้ย
ไปยังกินบ่แซ่บกว่าที่ของคนอื่นหื้อนี่
อ๋อ มันต้องกินซะก่อนเด้
กินครับ กิน กิน นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เสียใจ
มีแต่เนื้อล้วนๆเลยครับนี่ กรรไกรนี่ เนื้อล้วน
จะเอาดูกมาหยัง จังได๋ก็ต้องกินเนื้ออยู่แล้ว บ่กินได้
เออ นั่นแหละครับ
เอา
นี่ครับ นี่ครับ พี่แอบครับผม นี่ครับ ฝีมือบ่าวมาร์ทมื้อนี่
ใช่ล่ะ หอย
เด็ดๆ เนี่ย
ไก่อยู่ใช่ล่ะ
เดี๋ยวต้นหนานะ
นี่ครับ ตำแจ่วก็คือบ่าวพุ่มครับผม
นี่ต้นหนาได้ไก่ ไก่
นี่บ่าวหอยครับผม บ่าวปีไป
หนาหมามันกิน ก็กินแต่ไก่เล็กหน่อยเพราะว่า
บ่าว
โอ้ เพื่อสุขภาพ
เอาผมกินก่อนเลยครับ กินก่อนเลย
ไก่มันหยาบเนาะ ไก่มันหยาบ
ไก่มันหยาบเอาไว้ให้ผมกินเลยครับ ว่าไก่มันหยาบมันก็ง่ายมันน่ะ
นะครับ นะครับ แจ่วตับ สูตรบ่าวพุ่ม
แจ่วพริกเลย
บอก แจ่วพริกครับผม
โอ้ ตับมัน
จ้ำจนสิเบิดอันคำเขาครับผม
ตับมัน
พอดีเลย ใส่ตับมันหลายๆ เอาพอดีเลย พอดีเลย
มาเด้อครับเด้อ มาเด้อครับ กินนำเขาเหมือนกันครับ
รอดเนี่ยบัตรเด้อ ผู้หญิงนี่
เราเด้อ เราพ่อ
อย่าบอกให้ยังสองว่า โอ้ย เฮ็ดได้กินอีกแน่
โอ้ย ให้ได้กินได้มื้ออื่นเด้อ แซ่บปานนี้ สุดยอดเลยครับ
งะ ว่างานนี้ต้องมาลองเอง เรารู้ว่าตามหลักเราต้องเฮ็ดเผ็ด
มาครับ มา ยินดีต้อนรับ บ่าวมาที่เฮ็ดสู่กินครับ
ต้องเฮ็ดเผ็ดหน่อยตามหลักเรา
ต้องใส่ลูกโดดว่า
กินแล้วก็ยังกินตำบักหุ่งเนี่ยมันก็ดี
ไปเฮ็ดเผ็ดอยู่
กินเผ็ดเผ็ดมันก็ ย่าง
เนี่ยครับ แล้วเขาเล่าเปิดร้านอาหาร
ย่างกินเผ็ดบ่ได้นะ
ขายในมื้อเดียวเขาบ่กินเลย
ฮะ
เป็นหยังก็
ผมไปขายอยู่ทางแดงกับมีคนของคนซื้อเลยครับ บ่แม่นผู้ขายทางลาดยาง ทางลาดยาง
เออ
ทางลาดยาง เข้าใจอยู่ คนนี่กายมานี่ คือว่าบ่มีร้านแวะแล้ว คือแวะเลย
เดี๋ยวว่าดู มันจะกินเบิดก่อน
แต่ว่าแวะเดียวๆเด้
พวกเลี้ยงน่ะเขาขายข้าวหลามบ่ พวกเลี้ยงเขาขายข้าวหลามนะ ที่เขาขายบางข้าวหลามไหม โอ้ ย่อลงนะ
พวกที่ขายของนำกัน
โอ้ ข้าวหลามมัน
ไกลๆ บ้านบ่
เออ ย่อลงเกิน
ถ้าร้านไหนมันแซ่บนี่บ่ ไม่ได้ดื่มเขาก็เข้าไปซื้อ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้มันทางถนนลาดยางนี่ที่ครั้งเดียวจบครับ
โอ้แสดงว่าโปรโมทร้านเจ้าของมันมาครับครัวบ้านบ่าวมาร์ทครับมื้อนี้
อยู่ไกลบ่ได้เขาบอก
หลาย
อยู่ไกลบ่ได้เขาก็นำเขาไปซื้อเด้อันเฮ็ดแซ่บ
มีหางเนาะ
ฮะ
มันมีหางเด้อมันงางงางงาง
มันจอดรถไว้ย่างลงไปซื้ออีกอยู่เก้าโลเขาก็ย่างลงไปซื้อเด้ นี่แซ่บ
เนาะ เดี๋ยวซ่อนนะ
ซ่อนบ่
อ๋อใช้รถผ่านดิ
แล้วถนนลาดยางนี่
เอาใช้รถผ่านเด้อ
เดียวครับ
ได้ครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวกินข้าว กินข้าวอิ่มก่อนครับ เดี๋ยวจะไปพากันไปไต่กบไต่เขียดครับบัดที่หนึ่ง
ฝนตกใส่หาแล้วอยู่กินเนาะ
แม่นครับ หามากินมื้ออื่นเช้า
ไม่กูนี่ยังอยู่ได้กิน
โอ้ย
ว่าจะให้เจ้าดอกหัวแบดนั่น ว่าอยากให้มันไปลองเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไง
แต่ช่วงนี้ฝนตกครับ
ไปกูวัน
ครับ บ่ได้คำปมเลยครับ
อันนี้ย่าง อันนี้ออกจากทุ่งนา อันนี้ออกจากบ้านนั่นที่
บ่ได้คำปมจักเม็ดครับผม แค่ว่าสี่ตอน
กินจุดจ้อยห้อยปลาเอามาไว้นะ เอ้า ได้ยินตัว
เนาะ ก็ดีครับ สูตรบ่าวมาร์ท
บอกต้องไปนำกันเลย จังอยู่ยักษ์ต้องมา
ได้
สัมผัสเอง
ได้มันบ่คือว่าอยู่มาจากป่ามาเนี่ย มันทางไว้นะมันบ่เห็นแล้ว มันโอ้ยมันบ่ได้ป่ามาเที่ยวหรอก
มันไม่เฮ็ดกิน
มันบ่ค่อยได้ปลา
บอกว่าไง
มันบ่ค่อยได้ปลา
บ่ไปจอดรถไว้ไปซื้อตลาด
มาเลยครับ บ่าวมาร์ทกะเฮ็ดกับข้าวแซ่บคือกันครับผม สุดยอด แซ่บๆ หลายๆ
ต้องมาที่เปลี่ยนเลยครับ บอกว่าถือ
เอาพ่อเพิ่นบ้านแซ่บฮอดมื้ออื่นเช้าอีหลีครับผม แม่นอีหลีครับผม สุดยอด
อยู่ตรงสองว่างก็ท่านเราอยากอยู่แล้ว
ขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ผมสิกินบ่ทันหมู่แล้วครับ ก็เลยสิขอจบก่อนไปก่อนนะครับ เอ้า
ยังอะ
แม่ มากินข้าว มากินข้าวเร็ว
เอาเร็ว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 
หากินข้าวไป
โอ้ย
ทีมงานกินนำกันครับผม
เรียกมาหมา
ผมเลยสิขอจบคลิปไปก่อนครับผม ผมสิกินแล้วครับ สิล่ำเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าอาจจะกินคำใหญ่ก็ลูกอีสานพร้อมเด้อ เว้าเล่นซื่อๆครับ แต่ว่ามาครับ มาอย่าไว้กินนำกัน ฝีมือสูตรกลั่นไก่นี่ก็คือผ่านทั้งสอง ผ่านได้สบาย
ต้องมาลองเองครับ
แม่น
ว่าอันใดเป็นจังได
ว่าเงียบเกินเดี๋ยวหางานนะ
คนอีสานบ่าวพื้นเมืองนะครับผม กับทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
มีโอกาสก็แวะมาเด้อครับเด้อ จะได้รู้จัก
ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อที่ติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผม
ไป แล้วก็เอาถ้วยมา อีแหลมจังไงเร็ว
เบิ่งคลิปไปแล้วก็อยากให้มากินนำกันอยู่ครับ แต่ว่าก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวคอมเมนต์อย่างเดียวครับ มาเลยครับ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน ทุกแฟนคลับที่เข้ามาใหม่หรือข้างนอกก็อิหยังนี่แหละครับ ทั้งไทยทั้งเทศนะครับ อยากมาชิมฝีมือบ่าวมาร์ทอยู่ครับ สุดยอดอยู่ สุดยอด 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 ฮะ
เอาเงินกูเป็นเงินนั่งขับเรือไปอยู่
เออ นั่นล่ะ ต้อนรับดีที่สุดแล้ว
เอาของไปเลยอะ
เอาแฟนคลับผู้หญิงเหรอ มาหากูเนี่ย
โอ้ ดีครับ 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 เดาหอยมา
นี่ไม่ได้ผู้หญิง
ครับ ได้มา ไป ไป ไป
แต่รุ่นคุณแม่เลยนะ
โอ้ยเนาะ ต้อนรับเบิดทุกคนล่ะครับ ต้อนรับเบิดทุกคนนะครับ มาได้ทั้งชายหญิงแหละครับผม รับเบิดทุกคน เว้าหยอกกันซื่อๆ ครับ แต่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ
เกือบว่าแล้วไว้เลย
ส่งค่ารถกลับพุ่นละ บ่
สิไปว่าถ่ายคลิปไต่กบ
ไปอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปไต่ ถ่ายคลิปไต่กบแล้วครับ
นี่เราจะเปียกเบิ้ลแล้วเนาะ เอาไปอันนี้
เดี๋ยวต้องมีคันฮ่มเดี๋ยว
อะไรคือคันฮ่ม
เออ
ล่ม
ล่ม ล่ม ล่ม
ล่มที่เขาโดดถึงเครื่องบิน
เอ้ย จังขึ้นไปถ่ายทั้งเครื่องบินโลดกัน
กำลังคิดคันอยู่นั่นดิ
เอา สุดท้ายแล้วคือได้
สวัสดีครับผม นี่นะครับ แซ่บๆ หลายเด้อครับ
ก็ว่าสุดท้าย
โอ้ย
ฝีมืออีหลีครับผม มื้อนี้แซ่บๆ สูตรบ่าวมาดอีหลี แซ่บๆ ครับผม
โอ้ ปีกได้มากเลยว่ะ
สวัสดีครับผม